สวัสดีครับ เช้านี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ CRYPTO พารวยพามาดูกระดานของ Bitkub บ้างนะ อืม เช้านี้ข่าวดีมาก อืม เขียวทั้งกระดานเลยครับ ลองมาดูว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะ เอาตัวหลักๆก่อนแล้วกันนะ ตัว Bitcoin นะฮะ เพิ่มขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ Ethereum นะ เพิ่มขึ้นมา แปด เอ่อ เก้าเปอร์เซ็นต์ เกือบ เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะฮะ ครับก็ เก้าจุดห้า นะ เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ อาร์ พี สิบสามเปอร์เซ็นต์ โอ้ เดี๋ยวตัวที่น่าสนใจ เดี๋ยวหาดูก่อนนะครับ ว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจบ้าง ไอ โอ เอส ที ก็ขึ้นมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่า ดู ดู มาน้อยเหล่าดอชนะฮะ เนี่ยหล่นไปที่ สี่ บาทเนี่ย ตอนนี้ก็ขึ้นมาอีก หกเปอร์เซ็นต์ ละ เมื่อก่อนหน้านั้นก็หล่นไปถึง สาม บาทกว่าๆ เอ่อ ผมมาสะดุดตาที่นี่ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ นี่ จี แอล เอ็ม นะฮะ เพิ่มขึ้นมาถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เออ ขึ้นมาเยอะเลยทีเดียว ลองเข้าไปดูหน่อย จี แอล เอ็ม ตัวนี้ อืม ตอนนี้ราคาขึ้นมาอยู่ประมาณ สิบหก บาทนะ สิบหกจุดหนึ่ง บาทนะ เคยขึ้นไปสูงสุดเมื่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะ สิบหกจุดห้าเก้า ต่ำสุดก็ สิบเอ็ดจุดสี่สาม นะ เดี๋ยวลองไปดู อ่า อันนี้ผมดู สิบห้า นาทีย้อนหลังนะครับ มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะ แล้วลองดูระยะที่ผ่านมาบ้างนะ ว่าเคยขึ้นไปสูงสุดขนาดไหนนะ ต่ำสุดขนาดไหน โอ้ ลงไปต่ำสุด เก้า บาท สิบ บาท อันนี้ถ้าราคาลงไป สิบ บาทนี่ผมว่าซื้อได้เลยนะฮะเนี่ย นี่ครับ เคยขึ้นไปสูงสุด โอ้โห สามสิบ บาทด้วยซ้ำนะครับ ดูกราฟด้านขวามือสุดนะฮะ ย้อนหลังไปดูเรื่อยๆ เมื่อปีที่แล้วเป็นไงบ้าง ก็ประมาณ สิบสี่ สิบห้า ยี่สิบ เคยขึ้นไป ยี่สิบ บาทก็เคยไปนะฮะ อ่า เก้า บาท แปด บาท เจ็ด บาท อ่า เมื่อเมษาปีที่แล้วดูสิ ประมาณ สิบห้า สิบหก บาทฮะ โอ้ ถ้าราคา สิบ บาทกว่าๆ สิบเอ็ด บาท สิบสอง บาทนี่ผมว่าก็ซื้อได้เช่นเดียวกันนะ เพราะว่าเมื่อตอนเปิดตัวใหม่ๆก็ราคาค่อนข้างสูงอยู่ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ เออ อ๋อ ขึ้นมาอีกแล้วนะ เป็น สิบหกจุดหนึ่งเจ็ด ละ เมื่อกี้ สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ อ่า ก็ดูเป็นข้อมูล เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไปค้นหาต่อว่า ไอ้เหรียญตัวนี้มีอะไรพิเศษบ้าง เดี๋ยว เดี๋ยวหาข้อมูลมา เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ Coin Market Cap กันบ้างว่าไอ้เหรียญตัวนี้มีลักษณะพิเศษยังไงบ้างนะฮะ จี แอล เอ็ม นะฮะ โอ้ ดูแรงก่อน นะ rank ก็อยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ จากจากจำนวนเหรียญทั้งหมดนะ ก็ถือว่าอันดับดีอยู่นะนะครับ อันดับดี เดี๋ยวไปดู Market Cap สิหุย Market Cap ห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะฮะ ห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ เออ น่าสนใจ น่าสนใจนะครับ เมื่อก่อนที่มันจะขึ้น สามสิบ สี่สิบ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานมันขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผมก็โอ้เสียดายจังเลยนะครับ ไม่ได้ดูมันนะ เห็นชื่อ จี แอล เอ็ม เราก็ไม่สนใจนะฮะ โอ้ พุ่งปรูดเลย เสียดายจังไม่ได้ซื้อ <laughs> หลายๆคนก็คงเสียดายเช่นเดียวกันนะครับ Market Cap ก็เยอะนะฮะ ห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ ผมเมื่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมามีการซื้อขายเหรียญนี้นะฮะ มีการ หกร้อยยี่สิบสาม ล้าน โอ้ หกร้อยยี่สิบสาม ดอลลาร์นะ ล้านนะ ไม่ใช่ หกร้อยยี่สิบสาม บาทนะ หกร้อยยี่สิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐ โอ้โห มูลค่าการซื้อขายเนี่ยเพิ่มขึ้นมาถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แสดงว่าคนทุ่มกับไอ้เหรียญตัวนี้มากนะครับ อ่ะ ลองมาดู เอ๊ะ แล้วเหรียญนี้มีทั้งหมดกี่เหรียญ หนึ่งพัน ล้านเหรียญนะฮะ หนึ่งพัน ล้าน จี แอล เอ็ม นะ มี หนึ่งพัน ล้านเหรียญนะครับ เหรียญตัวนี้ โอ้ นี่ Max Supply นะ ก็คือจำนวนทั้งหมดก็คือ หนึ่งพัน ล้านเหรียญ ดู อันนี้มาดูนี่นิดหนึ่งนะครับ ดูกราฟล่าสุดนะฮะ ดูสิครับ ตอนนี้กำลังพุ่งเลยฮะ พุ่งเลยนะครับ กำลังพุ่งเลยทีเดียว เออ เราจะซื้อ จะซื้อเหรียญนี้ได้ที่ไหนบ้างเนี่ยนะ หลายคนก็สงสัยนะครับ จะซื้อเหรียญนี้ได้ที่ไหนนะ ไปดูซิ ไปดู Market แล้วกัน โอ้โห ซื้อได้เยอะมากเลยนะ มีกระดานเยอะมาก เกือบ ห้าสิบ กระดานฮะ สี่สิบเก้า อ่า Bithumb ก็ได้ Binance ก็ได้ Gate ดอท ไอ โอ ก็ได้ Uniswap ก็ได้ Huobi อ่า KuCoin นะ KuCoin นะ Bittrex Uniswap Poloniex อ่า Gate ดอท ไอ โอ ได้พูดไปแล้วเนาะ Bitfinex นะฮะ Bittrex โอ เค เอ็กซ์ คริปโต ดอท คอม WazirX นะฮะ Upbit Bitvavo Bitkub Upbit โอ้โห เยอะ Anthodice นะฮะ Coin Exchange Sex ดอท ไอ โอ Armtodice Coin ดี ซี เอ็กซ์ โอ้โห เยอะมากอะ QuickSwap นะฮะ โอ้โห เยอะ เยอะ นี่นะครับ เนี่ย ดูดู แอล เอ Token ก็มีด้วยนะฮะ แต่ถ้าจะแนะนำนะ ก็เล่นกระดานใหญ่ๆแล้วกันนะ กระดานใหญ่ๆก็ อ่ะ แนะนำตัวนี้ดีกว่า นะ โอเค อ่ะ กระดานใหญ่ๆก็ Binance นะฮะ เกต ไอ โอ หัวปี้ เค ยู Coin หรือว่า KuCoin นะครับ อ่า แล้วก็รวมถึง โอ เค เอ็กซ์ ด้วยละกันนะ โอ เค เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ นะ อ้าว อันนี้ก็คือกระดานใหญ่ๆนะ ส่วนบ้านเราก็ซื้อที่ Bitkub ได้เลยนะฮะ ไม่ใช่โปรโมทนะ <laughs> เพราะว่ามันมีกระดานเดียวมั้งที่ ที่มีเหรียญตัวนี้นะฮะ อ่ะ ก็ลองดูนะว่า เหรียญตัวนี้จะน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนก็เอาข้อมูลไปพิจารณาดูนะ เดี๋ยวลองดูรายละเอียดของเหรียญก่อนว่า เหรียญนี้มันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวดูข้อมูลนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวดูจำนวนผู้ถือเหรียญนี้ดีกว่าว่ามีกี่คนอยากรู้อ่ะ โอ้ มีคนถือเหรียญนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบเก้า holder นะครับ อ่า เดี๋ยวดูภาพรวมของเหรียญนี้นิดนึง อืม อันนี้เขาก็บอกรายละเอียดโดยภาพรวมเนาะว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญอะไร ยอดซื้อขายเป็นยังไงในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ เห็นเขาก็บอกว่าขึ้นมา สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็แรงก็อยู่อันดับ สิบแปด นะครับ เอ๊ะ แล้วเหรียญนี้มันเปิดตัวตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ครับ เปิดตัวตั้งแต่เมษาปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด โอ้ จะ ห้า ปีแล้วนะ เปิดตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ห้า ปีที่แล้วนะครับ โอ้ จริงๆมัน มัน มันเปิดตัวโครงการนะ ประกาศเปิดตัวโครงการปี สองพันสิบหก แล้วก็ปี สองพันสิบแปด นะ ถึง ถึงจะเริ่มปล่อยเหรียญออกมานะครับ อืม อ่ะ อ่ะ อันนี้ก็ดูคร่าวๆนะครับ เผื่อมีใครคนไหนสนใจ ก็ลองดูนะครับ เอาไปพิจารณาดูนะ ดูหลายๆช่องทาง ดูหลายๆข่าวนะ ดูหลายๆจากซอส หลายๆแหล่ง แล้วก็มาพิจารณาตัดสินใจเองนะครับ ว่าเหรียญนี้น่าลงทุนหรือไม่สำหรับเรา ครับ สำหรับคลิปนี้ CRYPTO พารวยลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ